อ่าตอนนี้นะครับผลผีได้ rework skill ใหม่ เกือบหมดทุก skill แล้วอาจจะเป็น skill เก่าแต่เอฟเฟกต์ก็จะเพิ่มมาแบบใหม่ skill Z ก็คือการพุ่งไปใส่ศัตรูนะครับ พุ่งไปแบบนี้เลย ส่วน skill X จะโจมตีเป็นวงกว้างแบบนี้เลย ส่วน skill C จะทำการพ่นน้ำแข็งออกจากปากแบบนี้เลย skill C สามารถกดค้างได้ ส่วน skill V สามารถแยกร่างออกไปโจมตีศัตรูได้ แบบนี้เลย ส่วน skill F สามารถบินได้ แบบนี้เลย และใครที่ว่าคลิปนี้มีสาระก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะ